สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้วันอังคารนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะล้อมวงเข้ามาครับข่าวแบกระดินก็คุยกันแบบภาษาง่ายๆให้ท่านทั้งหลายได้ได้ฟังกันนะครับเวลานี้อกสั่นขวัญแขวนนะครับว่า <laughs> มันเป็นยังไงคือตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย จิตตก บอกตรงๆ จิตตกวันนี้ตายยี่สิบหกตายเมื่อวานเนี่ย แต่วันนี้สบคเขาแถลงว่า วันนี้ยี่สิบหกจากการแถลงวันนี้นะครับ ป่วยยังอยู่ สามพัน กว่า สามพันสองร้อยยี่สิบหก นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังติดเชื้ออยู่แสนกว่าคนในขณะที่วัคซีนเนี่ย พี่น้องประชาชนปลงใจแล้วว่ายังไงฉีดก็ฉีด ผมถึงบอกกับพี่น้องประชาชนว่ายอมเถอะครับเพื่อสร้างภูมิต้านทานหมู่ ฉีดแล้วมันเกิดผลข้างเคียง แม้จะ แดดิ้นสิ้นชีวาวาย ผมเปรียบเปรยไว้เหมือนกับหนูตะเภาลองยา คราวนี้ได้รับใช้ชาติตายเพื่อชาติ หนูตะเภาลองยาจะตายเพื่อชาติครับ โรงพยาบาลเขานัดฉีดไปลงทะเบียนไว้แล้วแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง ให้กับผู้สูงอายุ เลื่อนครับเพราะบอกว่าไม่มีในสต็อกวัคซีนไม่มีเลย พี่น้องประชาชนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอายุเกินหกสิบเนี่ย เขาไปลงทะเบียนไว้ที่หมอพร้อม หลายล้านคนนะครับ หลายล้านคนคนที่อายุเกินเจ็ดหกสิบแล้วมาวันนี้เขาจิตตกครับ ไม่ได้ฉีด ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้การวางแผนวางระบบมันเป็นยังไงแล้วคุณจะมาเอาเงินอีกเจ็ดแสนล้าน ไอ้หนึ่งล้านล้านเนี่ยมาลายหายไปสิ้นแล้ว จากการเอาไปบริหาร บอกว่าจะไปฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูกองทัพ นะไปให้กองทัพได้ทำโครงการนู้นโครงการนี้แล้วก็มีคนตะโกนมาว่าเฮ้ยเว้ยทำไมไม่เอามา ให้กับกระทรวงสาธารณสุข มาให้สาธารณสุขเพื่อจัดซื้อวัคซีนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นท่อหายใจซึ่งหลายคนนอนกระเดวกระเดวอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วก็มีมาตายอย่างนี้มีตายทุกวันสามสิบกว่าสามสิบกว่าวันก่อนก็สามสิบห้า วันนี้แถลงมายี่สิบหก และไอ้ยอดป่วยเนี่ยมัน สามพัน กว่า สามพัน กว่า สองพัน สามพัน กว่า สองพัน กว่า สามวันร้อย คนตายก็สามวันร้อยหรือสี่วันร้อย ผมถามว่าท่านประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนั่งบนซากศพของพี่น้องประชาชน ร่วมพันคนได้ยังไง ท่านนั่งอยู่อย่างนี้ได้ยังไง แล้วเวลานี้ มันเกิดปัญหาทำไมไม่ให้พี่น้องประชาชนได้เลือกวัคซีนล่ะครับ แล้วนี่นัดอีกแล้วถึงเวลานัดเนี่ยมันจะมีให้ฉีดหรือเปล่า นัดจะฉีดวัคซีนวันที่เจ็ดมิถุนา มิถุนายนนี่เขาจะส่งให้อีกคือเดือนหน้าเหลืออีกไม่กี่วัน จะส่งให้อีกหกล้านสามแสนโดส ไอแอสตราเซเนกาเนี่ย ถึงอย่างน้อยแอสตราเซเนกามันก็ยังดีกว่าชีโนแวคเพราะฉีดไปแล้ว มันก็บันทึกได้เป็น เป็นวัคซีนพาสปอร์ตเวลาเราจะเดินทางออกไปต่างประเทศเนี่ยไปได้ครับ ไปได้ในองค์การอนามัยโลก ใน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 องค์การอนามัยโลกเขาก็ระบุแล้วว่าเป็นวัคซีนที่ผ่านการตรวจสอบ มีไฟเซอร์มีโมเดอร์นามีสปุตนิกมีชิโนฟาร์ม มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไม่มีชื่อของ วัคซีนที่เราฉีดกันทุกวันทุกวันนี่คือชิโนแวค หลายคนก็บอกเฮ้ยบุญรวีแล้วกูฉีดชิโนแวคกูจะไปยุโรปไปธุระไปอเมริกาแล้วกูเข้าไม่ได้ทำไง จะเข้าญี่ปุ่นไปติดแงกมาสองวันที่ผมเล่าให้ฟัง เขามองคนไทยด้วยหางตาแล้วเขาไม่ให้เข้าเมืองครับ เขาไม่ให้เข้าเมืองเพราะเราฉีดไอชิโนแวคเราก็กำลังรอ ว่าองค์การอนามัยโลกจะอนุมัติให้เราเป็นวัคซีนที่เป็นอินเตอร์เป็นสากลได้หรือไม่ แต่ตอนนี้ยังครับ เมื่อมีแอสตราเซเนกาที่ฉีดให้กับผู้สูงอายุเนี่ย เราก็ดีใจ ลงทะเบียนกันไว้แล้วหมอพร้อมหมอพร้อมลงกันไว้แล้ว นัดจะฉีดวันที่เจ็ด บริษัทเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งภายในมิถุนา แต่ไม่บอกวันที่ แต่ถ้าวันที่เจ็ดไม่ทันแล้วทำไง มิถุนาเนี่ยมันมีตั้งแต่วันที่หนึ่งดันสามสิบถึงสามสิบมิถุนาวันไหนก็ยังไม่รู้ ผมถามว่าทำงานอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมไม่ให้บริษัทเขากำหนดว่าคุณจะส่งวันที่ที่เท่าไหร่วันที่สองที่สามที่สี่แต่กำหนดไว้วันที่เจ็ด และเวลานี้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เรื่องประหลาดที่ไม่น่าเกิดในขณะที่พี่น้องประชาชนกำลังจิตตก ลูกเมียใครหลานใครปู่ย่าตายายใครต้องมาตายเพราะไอ้โรคกระจอกไอ้โรคโควิด ตายกันไปร่วมพันศพแล้วป่วยกันพังแงกพังแงกพังแงกอยู่โรงพยาบาล ไอ ซี ยู ในเวลานี้ แต่ก็ยังมีคนที่หากินกับศพ หากินกับศพเนี่ย ตายแล้วญาติพี่น้องเอาไปเผาเนี่ยเผาในวันเดียวเนี่ย ต้องมาจ่ายเงินให้คนขนศพให้กับวัดเนี่ยร่วมหมื่นบาท อันนี้ไม่เป็นไรพูดไปแล้วแต่เรื่องที่น่าอับอายขายหน้าที่สุดที่โคตรระยำที่สุด ก็คือขายบัตรคิววัคซีน ผมไม่ได้เอาเรื่องลอยๆมาพูด ไม่ได้เอาเรื่องยกเมฆ fake news หรืออะไรมาพูด คนที่ยืนยันเรื่องนี้เป็นสสพรรครัฐบาล พรรคพลังประชารัฐ คุณกรณิตงามสุคนรัตนาเป็นคนเอามาแฉ คุณกรณิตเนี่ยเป็นสส ของพรรคพลังประชารัฐ เกาะติดเรื่องวัคซีน แล้วก็ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ บอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย เธอก็ได้เปิดโปงการเล่นพรรคเล่นพวกแจกบัตรคิวที่จะฉีดยาไอ้ฉีดวัคซีนในเขตชุมชนคลองเตยซึ่งคลัสเตอร์ใหญ่ของเมืองกรุงที่ชุมชนคลองเตย คือการแจกบัตรคิวเอาไปขายกับประชาชนในท้องที่ยังไม่พอ หลายคนไม่ได้บัตรคิวก็อยากจะฉีด ไอ้หลายคนต้องการเงิน แต่ก็มีเจ้าหน้าที่หรือเปล่าตรงนี้ต้องสืบ ต้องสืบว่าไปทำบัตรคิวมาแล้วเร่ขาย มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า และมีการขายไม่ใช่จะขายให้คนไทยอย่างเดียวนะ ขายให้กับต่างชาติคนจีนและคนเกาหลีที่เข้ามา เข้ามาเขาฉีดวัคซีนแต่เขาไม่มีคิวก็ไปขายเขาเขาก็ฉีดวัคซีน เวลานี้วัคซีนฉีดให้กับต่างชาติฉีดให้กับพม่าตรึมเลย คนไทยยังไม่ได้ฉีดมากมายไกลก็แต่ฉีดให้กับพม่า ฉีดให้คนจีนที่เข้ามาฉีดให้คนเกาหลีที่เข้ามา มันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง จนขนาดสสท้องที่ซึ่งเขาเป็นสส เขตคลองเตยเนี่ยคุณกรณิตงามสุคนรัตนาเนี่ย เขาเป็นสสเขตคลองเตยและเขตวัฒนา เขาออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ ซึ่งถ้าเรื่องไม่จริงเขาไม่ออกมาเปิดโปงเพราะมันกระทบรัฐบาล มันกระทบรัฐบาลเพราะ มีคนในรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เหมือนกับเรื่องของชายแดน ที่พม่าเข้ามาจนเกิดคลัสเตอร์ที่ตลาดกุ้ง นั่นก็แน่ๆเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเข้าไปรับส่วย จนวันนี้ก็เงียบ เรื่องที่คุณกรณิตสสกรณิตออกมาพูดก็เงียบ ไม่มีใครสืบสาวราวเรื่องไปว่ามึงมีการขายบัตรคิวกันจริงไหมวัคซีนเจ้าหน้าที่เขาไปเกี่ยวข้องไหม แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณกรณิตสสกรณิตสสเขตคลองเตยวัฒนาออกมา ออกมาเฉ่งเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนฟัง รัฐบาลก็ยังเฉยๆนี่คือปัญหาที่มันจะตามมาบ้านเมืองที่มันมีปัญหาตามมา ผมถึงบอกว่ามันมีแต่ต่ำลงสารวันเตี้ยลง หนึ่งล้านล้านใช้ไปหมดแล้วไม่พอใช้ เจ็ดแสนล้านออกพระราชกำหนด รอที่จะเข้าสภาเป็นพระราชบัญญัติ เพื่อที่จะ เอาเงินไปซื้อวัคซีน วันที่เจ็ดที่พลเอกประยุทธ์นัดไว้รัฐบาลนัดไว้ว่าจะระดมฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ ผมไม่เชื่อ ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ภาคท่องเที่ยวที่จะเปิดในเดือนกรกฎาคม เหลืออีกเดือนเดียวครับ <coughs> เหลืออีกเดือนเดียว เวลานี้คนในภาคท่องเที่ยวเนี่ยตกงานกันถึงเจ็ดล้านคน นักศึกษาเนี่ยปีละห้าแสนห้าแสนสามปีไม่มีงานทำก็ล้านห้า แล้วยังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกล่ะที่เขาตกงานไม่มีงานทำ ทุกวันนี้รับจากรัฐบาลสองงวด งวดที่แล้วพันหนึ่งงวดที่แล้วอีกหนึ่งพันสองพันแล้วก็ทิ้งเลยไม่มีตังค์แล้ว โรงงานอุตสาหกรรมปิดอพยพไปอยู่ ต่างประเทศหมด อพยพไปอยู่ประเทศใกล้ๆอย่างเวียดนามอินโดนีเซีย อุตสาหกรรมเราเจ๊งบงเวลานี้ จะเอางานที่ไหนทำรัฐบาลคิดเรื่องนี้ไหม พี่น้องที่ประกอบอาชีพอิสระอีกมากมายก่ายกอง คนที่ค้าขายริมทาง เปิดร้านค้าขาย เป็นห้องแถวเดียวหรือว่ากิจการ เอส เอ็ม อี ที่มีพนักงานสองคนสามคนไม่มีเงินลงทุนที่จะทำต่อ นี่คือความทุกข์ครับ ร้านค้าร้านรวงร้านอาหารร้านบริการร้านนวดร้านสปาร้านตัดผมร้านเสริมสวย บางคนมาบ่นกับผม บอกพี่บุญรวี สัปดาห์ที่ผ่านมาสี่คนเนี่ยไอ้สี่สี่วันเนี่ย มีคนเข้ามาสระผมแค่สองคน สองคน ได้เงินสักสองร้อยสามร้อย แค่นั้นเอง นี่คือเจ๊งบงหมดครับ ไปดูตามตลาดสิครับ ตามตลาดก็เจ๊งบง มันมีที่ไหนนะ อ่า ไปดูเถอะครับ เยอะแยะไปหมดไปดูประตูน้ำไปดูปากคลองตลาดไปดูตลาดบางกอกน้อย ไปดูตลาดสี่มุมเมืองไปดูตลาดที่โดนปิดและเปิดแล้ว เปิดแล้วก็ไม่คึกคักเหมือนเดิม เพราะพี่น้องประชาชนไม่มีเงินเข้าไปจับจ่ายใช้สอย เพราะว่า เพราะว่าเวลานี้เรากำลังจะกลายเป็นเวเนซุเอลา มันเป็นยังไงครับที่ว่าเงินเฟ้อผมยกตัวอย่างให้ฟังมันเกี่ยวกับ demand supply เหมือนผมเนี่ย เปิดโรงงาน เปิดโรงงานผมทำสินค้าขาย ทำสินค้าออกไปขาย แต่เงินหมุนเวียนไม่มีมีน้อย ผมเคยผลิต วันละแสนชิ้น เงินหมุนเวียนผมน้อย ผมก็ลดลงมาเหลือแค่หนึ่งหมื่นชิ้น แน่นอน ของน้อยมันก็ต้องเพิ่มราคามันเป็นหลัก demand supply พี่น้องประชาชนก็บ่นว่าของมันแพงผมขายแพงเพราะถ้าผมไปขายแต่ล้านชิ้นเนี่ยผมขายได้เกือบหมด ผมเอาชิ้นละบาทสองบาทผมก็โอเคแล้ว แต่ถ้าผมผลิตแค่หมื่นชิ้นเนี่ย ผมก็ต้องขายแพงกว่าที่ผมผลิตแสนชิ้น เหมือนกัน คนก็ต้องใช้เงินจำนวนมากมาซื้อของของผม เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟัง เวเนซุเอลาไก่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เนื้อกิโลละเกือบพันบาท กระดาษเช็ดก้นเนี่ยม้วนละสามร้อยกว่าบาท เงินมันเฟ้อครับเพราะเขาผลิตน้อยลง เวลานี้ดูในบ้านเราอ่ะ คนปลูกข้าวคุณไปดูบ้านนอก แล้งฝนแล้งพายุยังไม่มานู่นนี่นั่นพายุมาก็ท่วมชิบหายวายป่วงหมดฝนแล้งคนก็ปลูกข้าวได้น้อยพอคนปลูกข้าวได้น้อยข้าวมีน้อย ข้าวมีน้อยปีหน้าข้าวสารก็ขึ้นราคา พอขึ้นราคาเราก็ส่งออกไปสู้ ไปสู้กับข้าวที่ผลิตจากเวียดนามจากอินเดียจากจีนไม่ได้ เราเคยเป็นที่หนึ่งในประเทศไทย เป็นเสือแห่งเอเชียเวลานี้ มันถอยหลังไม่ใช่ลงไม่ใช่ ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งเรื่องข้าว นี่คือการวางแผนของรัฐบาลซึ่งมันล้มเหลวไปหมด มันล้มเหลวไปหมดทุกอย่างการบริหารทุกอย่าง มันไม่สามารถที่จะช่วยพี่น้องประชาชนได้ ผลิตอะไร มันก็ออกไปขายไม่ได้ เราออกสินค้าอื่นไปขายส่งไปสหรัฐอเมริกาก็ไปเจอภาษี ไปเจอภาษีสิทธิทางภาษีศุลกากรคือ จี เอส พี ส่งไปยุโรปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดประเทศเขาไม่คุยกับเราเลย เขายังไม่ยกเลิกภาษีนะครับ เขาใส่ภาษีเรา เขาเล่นเรา จี เอส พี เขาเล่นสิทธิภาษีศุลกากรกับเรา หลังจากเรายึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอหนึ่งมกราคมห้าแปดเนี่ย เอาเลยครับ เอาเลย เพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าละอายตามสหประชาชาติเขาบอก เป็นประเทศที่คุกคามสวัสดิการสิทธิเสรีภาพ อย่างผมเล่าให้ฟังกัมพูชา เขาได้รับการยกเว้นส่งของไปขายไม่ต้องเสียภาษีสิทธิศุลกากร แต่พอมีประเด็นเรื่อง เข้าไป คุกคามสิทธิเสรีภาพของฝ่ายค้าน คือพรรคการเมืองฝ่ายค้านของสมรังสีหัวหน้าพรรคไอ้ซกขา จับซกขาติดคุก แล้วก็ล้มพรรคซะ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค แล้วสมเด็จฮุนเซนก็มีพรรคการเมืองก็จะไปแข่งกับใครล่ะ อีกก็ได้เสียงทั้งหมดในสภาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียง มันมาตะเภาเดียวกันกับเมืองไทยซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละครับ เพราะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยโดนรังแกไปหมดแล้ว ไม่มีบุคคลที่จะขึ้นมาเทียบบารมีบิ๊กตู่มีแต่พี่น้องประชาชนกำลังหลงผิด กำลังฝันกำลังได้ปลื้มกับไอ้เงินที่แจกไป ตามดูกันว่าบ้านเมืองมันจะลงนรกไปอีกเท่าไหร่ ถ้ายังบริหารประเทศแบบนี้อยู่ มันไม่มีทาง ใครจะมาตั้งโรงงานล่ะ ตั้งแล้วคุณส่งไปขายคุณสู้เขาได้ไหม สหรัฐอเมริกาตัด จี เอส พี เราสามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว แล้วไปดูสิคนที่ค้าขายกับสหรัฐอเมริกานี่กี่ร้อยบริษัท เป็นพันบริษัทนะปิดบริษัทหมดตอนนี้ นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยมีใครออกมาพูดเรื่องนี้ แต่เราเนี่ยรักชาติรักบ้านรักเมือง ผมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์ แต่ผมไม่ได้ชังชาติ รายการนี้ผมบอกแล้วเราเทิดทูนในชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ แต่เราวิพากษ์วิจารณ์การทำงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลได้ผมตะโกนถามว่าการท่องเที่ยวที่คุณหวังว่าจะให้กลับมา ให้คนในภาคท่องเที่ยวเจ็ดล้านคนได้มีงานทำเนี่ยคุณหวังไว้แค่ไหน ที่ผมได้ข่าวแล้วเนี่ยเขาจะกล้ามาเที่ยวเมืองไทยหรือเปล่า เพราะเมืองไทยฉีดชิโนแวคกันทั่ว ทั่วทั้งภูเก็ตพัทยาก็ ยังได้ไม่ครบไปขอแล้วได้มานิดเดียว จนนายกเมืองพัทยาสนธนาคุณปลื้มออกมาโวยเมื่อสองวันนี้ จะเปิดการท่องเที่ยวแต่ภูมิต้านทานหมู่ไปขอไม่ได้เหมือนก็ขอทาน พี่น้องประชาชน ในพัทยาก็ยังไม่สร้างภูมิต้านทานหมู่แต่ขณะเดียวกันวันนี้เฮ้ยเว้ยมีคนเอาไปขายบัตรคิว บัตรคิวฉีดวัคซีนแล้วผมจะคิดยังไงล่ะครับ ฉะนั้นเรามีความหวังว่าอยากเห็นการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยมาทำเงินเข้าประเทศ คนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในโรงแรมไม่ว่าจะเป็นหมอนวดไม่ว่าจะเป็นสปาไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่คนขับรถบัสไอ้คนขับรถบัสคนขับรถตู้ หรือว่า ทุกธุรกิจทุกอย่างงานบริการในแหล่งท่องเที่ยวในพัทยาในระยองในภูเก็ต ในเกาะสมุยในเชียงใหม่หรือในหาดใหญ่ก็แล้วแต่ เวลานี้มันเงียบเป็นเป่าสาก มันเป็นป่าช้าการท่องเที่ยวนะครับ แล้วหวังได้ไหมผมได้ข่าวมา ผมได้ข่าวมา เสร็จแล้วผมก็เกิดวิเวกวิโวเว เกิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อี ยู ในยุโรปเขาจะงดมาเที่ยวไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ สี่ ปี หลายบริษัทในยุโรปเททัวร์หมด ทัวร์ไวกิ้งทัวร์ดีทแฮมทัวร์ทางนอร์เวย์ทัวร์ทางฟินแลนด์เทคว่ำหมด ผมฟังแล้วผมก็ก็จิตตกครับ ในอเมริกาสามบริษัท World Travel World Travel Sunshine และอีกหลายบริษัท ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย เราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกี่ยวกับ ธุรกิจการท่องเที่ยวได้ยังไง ผมพูดเรื่องนี้เพราะมันต้องคู่กันกับโควิด โควิดโรคกระจอกมันเข้ามาฆ่าชีวิตพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนกาดสูงอยู่กับบ้านไม่ทำงานบางคนทนไม่ไหวอยู่กรุงเทพไม่ได้ไม่มีค่าเช่า ไม่มีค่าใช้จ่ายกลับบ้านนอกไปปลูกพริกปลูกมะนาวไปปลูกผักกาดไปปลูก ผักหญ้ากินกัน มีเยอะครับหลายคนไม่ไป ไม่มีค่าเช่าที่พักก็ไปนอนแถวคลองผดุงกรุงเกษมใกล้สนามหลวงอยู่ต่างจังหวัดก็ไปนอนแถวลานวัดเพื่อขอข้าววัดกิน มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับพี่น้องทั้งที่เคารพ ผมถึงบอกว่าไง ว่านี่คือความบกพร่องของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะจัดการยังไงก็ว่าไป แต่ผมมีหน้าที่ เอามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่พูดเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ขนาดสสรัฐบาลนะอย่างสสกรณิตงามสุคนรัตนา ถ้าไม่จริงเธอไม่มาพูดหรอกครับเพราะพูดแล้วมันเหมือนกับ ลดเครดิตรัฐบาล ลดเครดิตรัฐบาล เป็นรัฐบาลทำหรือเปล่าหรือบุคคลทำแล้วทำไมไม่สืบสาวราวเรื่อง ถึงขนาดไปขายบัตรคิววัคซีนนี่โคตรระยำนะครับ พี่น้องประชาชนเขาจะฉีดวัคซีนให้เกิดภูมิต้านทานหมู่แต่ไอ้นี่ไปขายบอกให้เอาไหมเอาไหมนี่ได้คิวมาแล้วได้ พี่น้องประชาชนนี่เขาไม่ขายหรอกบัตรคิวเขาเตรียมแน่นเลยว่าเขาจะไปฉีดเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหมู่เพราะเขาอยากมีอาชีพ คนในภูเก็ตคนในพัทยาคนในเชียงใหม่เขาอยากให้การท่องเที่ยวกลับมาเขาไม่ขายหรอกแต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งโคตรระยำครับมันเป็นคนของรัฐบาลหรือเปล่าที่ออกมาขายบัตรคิวแล้วบัตรคิวเนี่ย ไม่ได้ขายเฉพาะคนไทยขายให้คนต่างชาติให้เกาหลีให้คนจีน ให้เขาไปฉีดวัคซีน แล้วพี่น้องคนไทยตาดำๆนะผมถึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์ เวลาเนี่ยทุกวันมันตายทุกวันสามวันร้อยสามวันร้อย รวมพันแล้วนะครับ ท่านจะนั่งบนซากศพพี่น้องประชาชนอีกนานเท่าไหร่ คิดดูก็แล้วกันเงินที่จะกู้มาอีกหนึ่งล้านล้านและอีกเจ็ดแสนล้านทั้งหมดตรงนี้เอาที่ไหน มันเต็มเพดาน จี พี เอ เต็มเต็มเพดานแล้วนะครับ เต็มเพดานแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพดาน มันเต็มแล้ว ขยายไปอีกก็ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหกสิบห้า หกสิบห้า แล้วกู้มากู้มาเวลานี้ท่านอยู่มาเจ็ดปีเนี่ย มันน่าจะสามสิบล้านล้านนะ ตัวเลขกลมๆไปดูกันก็แล้วกัน หกเรี่ยเสียลาดหมดเอาไปใช้ผิดประเภทหมดทั้งๆที่เรามีความทุกข์ในเรื่องสาธารณสุข ต้องทุ่มไปที่สาธารณสุขซื้อวัคซีนเข้ามาให้เต็มบ้านเต็มเมืองและรีบระดมฉีดเหมือนกันในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาเขาฉีดข้างถนน เอาหมอเอาพยาบาล เวลานี้มีพยาบาลที่เกษียณไป มีหมอที่เกษียณไปมีเภสัชกรที่เขาฉีดยาเป็น เอามาเลยแล้วก็ไปให้ฉีดบริการกันทุกที่ตามศูนย์การค้าตามอะไรที่เคยทำมาแล้วแต่เวลานี้มันไม่มีวัคซีนอะ ไม่มีวัคซีนแต่ดันมีวัคซีนไปขายไว้เฮ้ย ช้ำใจไหม ขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าและรายการบุญรวีตีข่าวตอนบ่ายที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ ช่วยกัน ติดตามครับท่านอยากจะชมรายการนี้กดติดตามไว้กดแชร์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 กดกระดิ่งด้วยและก็ขอบพระคุณที่ฟังโฆษณา นะรายการนี้จะได้มีสตางค์ซื้อข้าวสาร กดโฆษณา อย่าไปกดทิ้งนะฟังซะหน่อยก็แล้วกันอยากสมัครก็สมัครไปสมัครเป็นสมาชิกห้าสิบบาทเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้อีก สองสาม วันผมจะจับฉลากแจกเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีขาวสีดำเนี่ยสวยมากข่าวทะลุไมค์มีโลโก้ YouTube และเป็นเสื้อผมไปเลือกผ้าเองครับไปเลือกผ้าเองอยากจะให้ท่าน ได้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 เสื้อนี้ สิบคนนะสิบคนเดือนละสิบคน แต่ในรายการข่าวทะลุไมค์เนี่ยก็มีสมาชิกห้าสิบบาท แต่ท่านซื้อได้สามร้อยปกตินี่ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะขอบอกกล่าวด้วยด้วยแค่นี้นะแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ขอให้ท่านโชคดีนะครับลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ